ครับก็ขอยินดีกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมานะครับผม เพิ่มช่องนะครับเพิ่มแนะนำช่องใน YouTube ยังไงแบบง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่น ก็ขอฝากติดตามช่อง nott lerka ด้วยนะครับผม ให้เราเข้ามาที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ตรงข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงจุด3ขีดเลย นะครับ แล้วก็ทำการไปที่ตรงนี้นะครับเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เพื่อขยายหน้าจอใหญ่เหมือนคอมนะครับ แล้วก็ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับ ให้เราขยายแบบนี้ นะครับ ขยายเรื่อยๆขยายเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับอันนี้เป็นตรงเป็นต้องไปสนใจสาวๆนะ ผมเปิดสาวๆฟังทั้งวัน <laughs> เดี๋ยวครับให้กดไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงข้างบนนี่ อ้าวเป็นไรวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขยายให้ใหม่นะ ขอโทษด้วยนะครับ กดไปตรงนี้แบบนี้นะครับ ให้กดไปที่ช่องของคุณ นะครับให้กดไปที่ตรงนี้ นะครับ ปรับแต่งช่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการ กดไปอีกนะครับ เพื่อไปที่ YouTube Studio นะครับผม เมื่อเราจะแนะนำช่องใครช่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาให้ดูเลยนะครับ มาที่กดที่ตรงนี้นะครับเพิ่มส่วนนะครับผมเพิ่มส่วนหมายถึงอะไร นี่มันจะมีคำว่าแนะนำช่องเด่นตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างเลย นะครับให้เราค้นหาเลยว่า เราต้องการจะเอาช่องเด่นใครนะครับผมยกตัวอย่างนะเอาช่องเด่นผมดีกว่า แบบนี้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับมันจะมีตรงถูก นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงข้างล่างนะครับ กดไปที่ข้างล่างเลยนะครับ มันจะมีคำว่า แป๊บนึงนะ ช้านึงอาจจะช้าไปนิดนึงนะ เพราะโทรศัพท์มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกนะครับเลื่อนมาเลื่อนมานี่กดที่ตรงนี้นะครับมันจะแสดงว่าเสร็จสิ้นนะครับกดมาเลย นี่นะครับ เขาจะทำการเพิ่มช่องเด่นให้เราใน YouTube ของเรานะครับ ก่อนอื่นเราเปิดแอป YouTube ขึ้นมานะครับผมเปิดแอป YouTube ขึ้นมานะฮะ เปิดแอป YouTube ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ตรงช่อง ช่องไม่มี อันนี้ยังไม่รีเซ็ตเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมไปสลับช่องก่อนนะครับ ไป สลับช่องเรียบร้อยเนาะ มันก็ยังไม่แสดงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราบอระบบมันรีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวทำไมของผมไม่ขึ้นนี่ เมื่อกี้ผมก็ลงคลิปไปตั้งนานแล้วนะ ทำไมช่องเด่นยังไม่ขึ้นมานะครับ อ๋อ ระบบของเขาน่าจะมีปัญหานะครับ เขาเลยยังไม่รีเฟรชให้ใหม่นะครับ โอเค ก็เป็นการมาเพิ่มช่องเด่นเพียงแค่นี้นะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง nott lerka ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ